สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมต้นกันเกราหรือต้นมันปลาค่ะ ปลูกไว้เมื่อ 4 ปีที่แล้ว ออกดอกเยอะมากหอมค่ะ หอมหอม หอมกลางคืนยิ่งหอมใหญ่เลยค่ะ หอมแบบเหมือนน้ำหอมเลยหอมแบบธรรมชาติจริงๆ ชอบมากเลยค่ะกลิ่นหอม ต้นเล็กแต่ดอกเต็มเลย อุ้ย เอามาจากนาค่ะ นาก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ แต่ว่าอันนี้ขุดมาตอนยังประมาณ ท่วมคอนี่ค่ะ แค่คอ พอ4 ปีแล้ว โอ้ย โตเร็วมากเลย หอมค่ะ หอมจังเลย ดูดอกค่ะ ดูดอกเขา เต็มต้นเลย โอ้ยนวลสุดเลยค่ะ สุดเลย ทั้งต้นเลย กว่าจะปลูกได้เนาะ อนุรักษ์ค่ะ ช่วยกันอนุรักษ์ต้นกันเกรา ตือต้นมันป่าค่ะ